โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เกม Line Rangers นะครับผม และวันนี้ตามชื่อคลิปเลยวันนี้จะมารีวิวเจ้าบอสจระเข้นะครับผมว่าตอนนี้ตัวมันยังใช้งานได้หรือเปล่า ก็วันนี้อยู่ในวันปิดลีก พี วี พี ด้วยนะก็จะได้ พี วี พี ในวันปิดลีกไปด้วยเลยนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาใช้เจ้าบอสจระเข้ พี วี พี กันนะครับผม ซึ่งบอสจระเข้เนี่ยเป็น Ranger ที่ออกมาได้ประมาณสี่ปีกว่าแล้วนะเขาเรียกว่าโคตรจะเก่าแต่ด้วย patch ตอนนี้ที่เกมได้ buff ทาง combo ตัดแร่มานะครับทำให้บอกตรงๆเลยว่าเจ้าจระเข้เนี่ยใช้ดีขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับผมก็ผมได้ลองใช้มาพักนึงรู้สึกว่าเก่งมากๆเลยนะจากที่ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าบางสุดๆนะโดนทีเดียวหายโดนม็อบยิงทีเดียวหายแต่ตอนนี้เริ่มจะรับ damage ม็อบเลยนะโดนม็อบยิงทีเดียวไม่หายนะคือค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะครับผมค่อนข้าง buff มาเยอะนะก็ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมการ buff ของเกม Line Rangers เนี่ยจะบางครั้งใช้คำว่าบางครั้ง ใช้คำว่าบางครั้งเนี่ย มันไม่ได้ buff ที่ตัวอย่างเดียว มัน buff ลงที่ทาง combo แล้วมันก็เก่งที่ตัวไปด้วยอย่างเช่น เจ้าบอสจระเข้ ไม่ได้มีการ buff ตัวละครของมันอะไรมาหลักๆแต่เมื่อเกม buff ทาง combo ตัดแร่เหมือนเกมจะใส่ค่าแฝงอะไรเข้ามาให้ตัวละครในทาง combo combo นั้นไปด้วยทำให้ตัวที่มีทาง combo นั้นเนี่ยเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ก็มาดู status พื้นฐานของเจ้าจระเข้กันเลยดีกว่าเจ้าจระเข้เป็นธาตุน้ำสายพลังนะครับผม status ค่อนข้างเก่าพลังโจมตีแค่ หกแสนเจ็ดหมื่น ก็เรียกว่าถ้าเทียบกับสายพลังในยุคนี้อย่างเอเลนเยเกอร์ก็ห่างกันเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยล่ะครับผมนะก็เรียกว่าห่างกันเยอะมาก บอสจระเข้พลังชีวิตอยู่ที่หกล้านก็ถือว่าน้อยนะหกล้านนี่ถือว่าน้อยมากนะก็ในการโจมตีที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าในการที่อยู่ที่หกสิบถือว่าช้ามากๆแต่ผมใส่เพิ่มให้อีกสี่สิบจุดก็ถือว่าโอเคอยู่นะจุดยืนอยู่ที่สองร้อยยี่สิบก็ใกล้สุดๆเหมือนกันนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมก็เป็นการ อ่า buff เกาะเลือด สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะครับผมเพราะว่า patch ตอนนี้เนี่ยเกาะเลือดมัน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเอาเกาะเลือดจากเพื่อนมาใช้ได้เกาะเลือดเราเอาให้เพื่อน buff เกาะเลือดได้แทนก็ได้นะครับผมเอ่อแล้วก็ buff ตีพื้นที่นะครับผมก็สำหรับของจระเข้ก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วเพราะว่า buff ตีพื้นที่มันแคบแล้วแต่ก็ยังมีมาให้นะครับผมวิบวับ skill สองของบอสจระเข้สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักกระเด็นนั่นแหละนะครับผมนะกระเด็นยกเลิกภาวะอมตะสามวินะก็ skill นี้กว้างอยู่ที่ห้าร้อยจุดถือว่าเป็นจุดเด่นของเจ้าบอสจระเข้เลยนะครับผมแล้วก็ skill นี้ cooldown แค่ห้าวิเท่านั้นนะแล้วมีทาง combo เป็นตัดแร่นะก็เรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างอ่าในก่อนหน้านี้เนี่ยใน patch ก่อนหน้านี้เป็นตัวที่ใน patch ตัดแร่ใน patch ก่อนตัวหนืดจะมาค่อนข้างเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวหนืดมาตัวนี้ก็โดน drop ลงไปนะครับผมไม่มีใครใช้แต่ตอนนี้ combo ตัดแร่ได้ buff กลับมาอีกครั้งแล้วก็แน่นอนว่าต้องเอามันกลับมาใช้แน่นอนนะครับตัวมันพอลองใช้จริงอีกครั้งหนึ่งค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวไปดูใน พี วี พี กันดีกว่านะครับผมไม่พูดมากให้ดูกันเห็นได้ชัดเลยว่าตัวมันใช้ดีจริงๆตอนนี้ผมอยู่ที่ Master สองนะ โอเค เปิดมาทีมแรก ทีมนี้มีตัวบินนะ ขอตีทีมนี้ไม่มีตัวบินครับ ขอชนภาคพื้นแบบแน่นๆนะครับผม โดย skill ของเจ้าบอสจระเข้เนี่ยดูง่ายมากจะเป็นรูปจระเข้อยู่บนหัวของเขานะครับผม แต่ขอเจอกับทีมนี้หน่อยนะ มีไก่ทองเก้าดาว max ก็เรียกว่าเป็นตัวที่โกงมากนะไก่ทองเนี่ย โอเคปล่อยตัวไป อ่า ปล่อยตัวสองต่อนะ นี่ครับ buff รัวๆเลยจระเข้ skill หน่อย นี่กระเด็นไปแล้วหืมแม่นมาก ติดโดนแน่นอนให้มันด้วยนะ ก็เลยแบบแม่นสุดๆนะ เนี่ยผมกระเด็นกันรัวๆนะ ขัดจังหวะฝ่ายตรงข้ามนะ นี่โอ้ยทีมนี้ชนะง่ายจัง เกียร์ไม่โหด ดูจะชนะง่ายไปแต่ก็ใส่โพลีดอนเกมรับนะ โพลีดอนเกมรับพูดตรงๆว่ากระจอกมาก จริงๆนะพูดโพลีดอนเกมรับนี่พูดตรงๆว่ามันกากมากนะ โอเค น่าจะชนะได้ไม่ยากเลยนะสำหรับทีมนี้ ดูแล้ว โอเค ชนะได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมแรก ดูจะง่ายไปนิดนึงสำหรับทีมแรก น่าจะเกียร์ไม่โหดนะ โอ้ยเกียร์ก็ดีนะ เกียร์ก็ใช้ได้ แต่เขาใช้ตัวละครที่บางตัวมันไม่ค่อย meta เกมรับนะครับผมก็เลยบางไปนะ โอเค ไปที่ทีมต่อไป จะได้ดูแบบเต็มๆหรือเปล่า เอ่อโอ้ยทีมนี้เพิ่มเล่นหนึ่งพันสองตัว ทีมผมค่อนข้างแพ้ทางทีมตัดแร่แต่มาลองดูกันนะ เพราะทีมนี้ธาตุไฟสองตัวนะครับผม ไปครับ ทีมผมค่อนข้างปล่อยตัวเร็วนะ คือเปิดมาคือปล่อยหน้า A ได้สองตัวเลยนะครับผม คือปล่อยหน้า A สองตัวแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นทีม B ก็ได้นะครับผม นี่ครับผม มาดูครับ จระเข้ เหมือนจะโดนสตันอยู่นะ มีผักไหมเนี่ยครับ เริ่มผักแล้ว โอเค เนี่ยผลักกันรัวๆครับ เนี่ยผลักกันรัวๆครับ เนี่ยจะเป็นรูปจระเข้บนหัวนะ ก็จะกระเด็นกันรัวๆนะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นยากนะครับผม วันนี้พัดไปก่อนครับ แล้วก็ปล่อยนาฬิกาปู่พาวิ่งไป ยัดหน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามครับ โอเค ชนะได้ไม่ยากครับ ดูแล้วน่าจะชนะได้ไม่ยากครับ ดูครับ ขัดทีมขัดฝ่ายตรงข้ามได้ดีมาก แล้วตัวยืนอยู่นะดูดีครับ ยืนอยู่หลายตัวมากนะ อ่า ใครมีนี่เอากลับมาเล่นได้ แต่แนะนำว่าเกียร์ก็ต้องมีประมาณนึงนะ หลบร้อยต้านร้อยให้มันนะครับผม โดยพื้นฐานก็หลบร้อยต้านร้อยให้มันนะครับผม ใช้ดีเลยนะ ผมว่าเอาเรื่องเลยนะครับ ใช้ดีเลยนะครับผม ไม่คิดว่า ตัวเก่าหยิบมานี้ก็จะบางตัวก็เก่งเหมือนกันนะครับผมก็ แน่นอนว่าช่องผมนี่เป็นพูดตรงว่าเป็นแบบ ผู้เล่นที่ชอบงัดตัวเก่ามาเล่นอยู่แล้วนะก็ถ้าใครได้ดูช่องผมมาเนิ่นนานก็จะรู้ว่าบางทีผมหยิบดาวินชีเดี๋ยวก็เห็ดพิษเดี๋ยวก็จระเข้ก็บอกตรงว่าตัวพวกนี้ผมหยิบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะผมหยิบมาตั้งแต่ปีก่อนอะไรพวกนี้แล้วนะครับผมหยิบมาใช้กันนะตั้งแต่ที่แบบเขายังไม่ฮิตอย่างเห็ดพิษเนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ปีก่อนนะผมเป็นคนริเริ่มในการใช้เลยนะแบบให้ทุกคนได้ลองเล่นนะให้ทุกคนได้ลองเล่นดูว่าเอ้ยมันเก่งนะเพราะผมไม่มีสล็อตนะตอนนั้นก็เลยลองหยิบมาให้ใช้ให้ดูนะก็บอกเลยว่าใช้ดีนะตอนนั้นนะก็เพิ่งมาฮิตกันตอนนี้นะเห็นมีคนเริ่มหยิบเห็ดพิษกันมาใช้นะก็เพิ่งมาฮิตกันตอนนี้แต่ผมเนี่ยใช้จนเอียนไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็จระเข้กันบ้างนะ โอเคยิงไปอุ้ย ไล่ skill จระเข้ก็ถือว่าค่อนข้างช้านะครับผม ก็ทำให้โดนขัดได้ง่ายเหมือนกันนะ นี่ครับผมแต่ว่าเราสร้างกลุ่มได้แล้วครับฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่ใช่คู่มือเราแล้วนะครับผม โอ้ชนะง่ายมากครับดูว่ามีจระเข้ชนะง่ายมากผลักรัวๆฝั่งตรงข้ามนี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมบอกว่ามันมีตัดแร่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแร่ไม่เดินเลยนะ อ่าใช้คู่กับบาวร็อกเนี่ยใช้ตัดแร่แค่สองตัวเนี่ยใช้ดีนะเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าใช้ดีนะ โอ้แต่ทีมนี้ก็ดาวแม็กเยอะนะไม่อยากยุ่งนะทีมผมก็ดาวแม็กแค่สองตัวเองนะ เจอทีมก็ดาวแม็กเยอะๆก็แน่นอนว่ามันสู้ไม่ได้ครับทีมเราไม่ได้แข็งขนาดที่จะไปชนกับพวกเขานะต้องคัดทีมเหมือนกันนะเป็นมาสสองเนี่ย มันปลายลีกแล้วนะวันนี้มันวันนี้วันเสาร์แล้วนะก็ตัดลีกนะต้อง จะว่าไงเนี่ยต้องเข้มหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องไปรับขนใน part มาอีกนะ อ่าขนใน part นี่ใช้ตอนฉุกเฉินเท่านั้นนะ ไม่ตีคนไทยนะครับผม อุ้ยหนึ่งสองสามเพิ่มได้หนึ่งพันสามตัวตัดแร่สามตัวเป็น combo ที่น่ากลัวนะ combo นี้ combo ตัดแร่แค่สามตัวตอนนี้ก็ติดน่าน่ากลัวมากเลยครับผมแล้วก็มีเพิ่มแร่อีกก็เพราะว่าไม่ใช่คู่มือทำไมแถวนี้คนไทยเยอะจัง ผมไม่ตีคนไทยนะถึงคนไทยหลายคนจะมาตีผมนะแต่ ผมไม่ค่อยยุ่งกับคนไทยอยู่แล้วถ้าเขาไม่มาตีผมก่อนนะคนไหนที่ผมจำได้มาตีผมก่อนผมก็จะตีกลับนะแต่ส่วนมากจะทีมนี้อีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งพูดไปหยกๆทีมเดิมก็ตีเลยแล้วกันงั้นมาสองรอบงั้นก็ เหมือนโยนอ่ะเหมือนเอาแต้มมาโยนแต่ว่าถ้าเกิดเราฆ่าทีมก็ได้ก่อนที่เขาจะติด เพิ่มแร่เราก็ชนะได้ไม่ยากครับผม ยิงมาแล้วจระเข้ เฮ้ยเพิ่มแร่เริ่มติดแล้วครับโอ้โห อะไรครับเราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้อยู่ โอ้โหดูดิ แดง แดงแป๊ด จังหวะนี้กด แล้วก็พัดเลย แล้วก็ลงลูกไฟไปแล้วขีปนาวุธยัดหน้าบ้าน โอ้โห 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 ดูดิครับ ดูแบบเพิ่มได้หนึ่งพันนะติดดีเหลือเกิน ติดดี ติดดีมาก โอ้โห ดูดิ เพิ่มได้สามร้อยด้วยนะ แล้วแร่เราก็ไม่เดินนะ บอกเลยนะว่าถ้าตีทีมนี้เนี่ย auto แพ้นะ ถ้าตีทีมนี้เนี่ย auto แพ้ได้เลยนะ เพราะว่าแร่ ติดดีมาก ตัดแร่เพิ่มหนึ่งพัน โอ้โหวินสแต็กแตกเลย โอ้โห ขอดูเกียร์กันหน่อยนะ นี่ก็ไม่ได้ถึงขั้นอะไรมากมายนะ แต่ตัดแร่ติดดีมากนะ เพราะว่ามันปล่อยตัวเร็วกันนะ เนี่ยแล้วก็เบาแล้วก็ใส่ร่มนะให้ปล่อยตัวเร็วมากๆด้วยนะ นี่ ตัดแร่ติดดีสุดๆ เดี๋ยวดีดูทีมนี้หน่อยนะ เมื่อกี้ที่เราตีเขานะ นี่ครับก็ พอได้ครับเกียร์ ไม่ได้อะไรมากเหมือนกันนะ ถ้าทีมเกียร์ตึงๆเราน่าจะไม่ใช่คู่มือนะ ไปต่อครับ ได้อีกรอบ อุ้ยทีมนี้ก็ดาวแม็กเยอะมาก แต่ ถือว่าเป็นการโยนเกมอีกสักรอบแล้วกัน นะ ถือว่าเป็นการได้ลองตีทีมตึงๆแล้วกันนะครับผมเผื่อมันชนะขึ้นมาก็จะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเจ้าจระเข้นะ แต่ไก่ทองนี่เป็นตัวแก้ทางจระเข้อีกตัวเหมือนกันนะครับผมมันยืนสแปมนะ ปล่อยตัวไปครับ อ่า ติดเพิ่มหนึ่งพันอีกแล้ว ไม่ชอบเลย ต้องพยายามแก้ โอเค แล้วก็พัดกลับไปครับ กดอมตะ กดแช่ไปครับ ลูกไฟอัดหน้าบ้าน เปี้ยงชนะ โอเคครับ <laughs> ยัดบ้าน โอเค ชนะได้นะครับผมได้ combo อัดหน้าบ้านนะครับผม combo basic พื้นฐาน โอเค เป็นไงบ้างบอสจระเข้นะครับผมก็ได้เห็นกันแล้วว่ามันเก่งนะ มันเก่งจริงนะครับ มันช่วยทีมได้ดีเยอะๆนะท้ายทีมชนะขึ้นได้ อย่างง่ายๆเลยนะครับผมแต่แน่นอนว่า meta ตัวนี้ meta ตัดแร่นะครับผมเจอตัดแร่เนี่ยไม่มีทางชนะได้เลยนะทีมผมตอนนี้นะครับผมต่อให้แบบเป็นทีมเนี่ยไม่มีอะไรมากมายแต่เป็นทีมตัดแร่ก็ผมแทบจะสู้ยากมากนะ patch ตอนนี้นะครับผมก็คลิปนี้เป็นไงบ้างนะครับผมก็สำหรับเจ้าจระเข้ผมรู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะกลับเอากลับมาใช้กันได้นะครับผมแต่ผมเน้นย้ำว่าเกียร์ต้องดี เพราะว่าดูเกียร์ผมสิ <laughs> อาจให้สุดๆเหมือนกันนะครับผมปล่อยตัวสองวินะเรียกว่าหลบหลบหลบนี่แปดสิบแปดก็พอได้นะครับผมแต่ต้านนี่ต้องแน่นต้องเต็ม ครับผม ก็คลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็ ถ้าถามว่าผมถอดตัวไหนออกทีมไปก็ เดี๋ยว ไปดูหน่อย เอ่อ ขัดขวางนะ ตัวที่ผมถอดออกไปก็ตอนนี้คือรีไวอ่าใช่ใช่ผมถอดรีไวออกไปนะ ถอดเพราะรู้สึกว่า ตัวมันก็เก่งแหละ แต่ damage เบาไปหน่อย แล้วก็ถึงเอามาตอนนี้หยุดเวลาโดน buff ก็จริง แต่ผมรู้สึกว่า เล่นตัวนี้ดีกว่ารีไว damage มันคือตอนนี้มันเก่งแค่เกมรับนะรีไวแล้วก็ผมรู้สึกว่าทีมผมใช้รีไวต่อก็ไม่ได้รู้สึกว่าทีมจะดีขึ้นนะครับผมก็เดิมๆอ่ะก็รู้สึกว่าใช้จระเข้ดีกว่านะเกมรับก็ใช้จระเข้ไปก่อนก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ